ของจิตดวงนี้ จะต้องเอามาฟื้นฟูทำความเข้าใจกันเสียใหม่ เพื่อจะได้ฟื้น ความจำหรือสัญญาธรรม ของตนเองที่มีแต่อดีตชาติ มาถึงปัจจุบันนี้ ได้ได้มีการปรับปรุงและแก้ไข เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรง ทรงบอกพุทธบริษัทว่า จิตเตสังคริเขสุคติปาติกังขา นี่เป็นคำพุทธพจน์ ภาษาภาษาพุทธองค์ก็ต้องเรียกว่า คำพุทธพจน์หมายความว่าคำดำรัสของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่คำดำรัสของผู้บรรยายนะ ไม่ใช่คำคำพูดที่เกิดขึ้นจากความคิด เป็นตรรกศาสตร์ คิดเอาเองแล้วก็พูดไปเองไม่ใช่ เป็นคำพุทธพจน์ ที่พระเจ้าบอกว่าจิตเตสังคริเขสุคติปาติกังขา จิตที่สร้างกุศลไว้ดีแล้ว คือสร้างด้วยคิดไว้ดีด้วย สร้างกับทำก็คงจะข้อเดียวกัน คิดดีสร้างดี ทีนี้ผลก็ออกมาดี คือในด้านกุศลนะนะ ออกมาในทางที่ดีเรียกว่าเรียกว่าผล เหตุคือสิ่งที่ฟัง ทำตาม แล้วก็ได้ผล จากสิ่งที่ทำที่คิดที่ที่ฟัง สุคติ คืออยู่แบบคนมีสุข สุขเพราะรู้จัก เหตุที่ปรุงแต่งเป็นปัจจัยของชีวิตว่าเป็นของไม่เที่ยง เรียกว่าเป็นอนิจจัง การยึดถือในสิ่งที่ไม่เข้าใจในสิ่งนั้นทำให้เกิดเป็นทุกข์ เพราะว่าสิ่งที่เรายึดถือกันอยู่ที่เป็นทุกข์นั้นมันเป็นอนัตตา เรียกว่าเรียบเรียงเรื่องราวของตนเองให้เข้าใจแล้วก็เกิดเป็นสุข ต่อไปเราก็จะไม่เป็นบุคคลที่เรียกว่า อัสมิมานะ เป็นคนถือตัวถือตน เห็นเป็นคนเป็นสัตว์ เขาเรียกว่า เห็นสภาพอัตตาเป็นตัวเป็นตนนี่เขาเรียกตามหลักภาษาธรรมเขาเรียกว่าอัตตทิฏฐิ มีทิฏฐิที่ถือเป็นตัวเป็นตน คนที่ถือแบบนี้มีทุกข์มาก ทุกข์ทวีคูณ แล้วก็ทุกข์ไม่สิ้นสุดแต่ทั้งเกิดถึงตาย เพราะไม่รู้จักคำว่าสิ่งที่ประชุมขึ้นสิ่งที่แปรปรวนไป แล้วก็สิ่งที่จะสลายที่สุด ก็คือ ชีวิตและร่างกายของตนเอง เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกว่า ถ้าเราเข้าใจ ชีวิตหรือส่วนประกอบของชีวิต แยกแยะให้ถูกต้อง ตามสภาพความเป็นจริง มันก็จะทำให้มีการไถ่ถอนเรื่องของอุปทาน คือการยึดมั่นถือมั่นขึ้น คนที่ไม่ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่ได้พิจารณา ในตามคำสอนพระเจ้าแล้วก็จะกลายเป็นคนที่เรียกว่าอวิชชา ความไม่รู้ปกคลุม ทำให้เกิดเป็นทุกข์เรียกว่า ทุกข์ขนาดเบา และจะทุกข์ขนาดหนัก ก็คือเรื่องการใช้อารมณ์ ที่เป็นอัสมิมานะ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจถึงมูลเหตุ หรือว่าเหตุผลของธรรมข้อนี้ ที่เรียกว่า จิตเตสังคริเขสุกติปาติกังขาน คือจิตเราดีเป็นกุศลไม่เศร้าหมอง เข้าใจท่องแท้ในสภาพของชีวิต ก็มันประกอบเรื่องราวของสิ่งที่ดีๆสิ่งที่จะไม่ทำให้เกิดเป็นโทษแก่จิตดวงนี้ คือคนทำดีเนี่ยมันก็เกิดความ เขาเรียกว่าอะไรฉันทะ คือความพอใจในความประพฤติของตนเอง อย่างเช่นวันนี้เราไม่เคยสร้างบาปสร้างกรรมสร้างความเศร้าหมองให้แก่ชีวิตเราเลย เราก็มีความฉันทะคือมีความพอใจอยู่ในชีวิตของเราและนี่สิ่งที่มันมันมันไม่เป็นโทษกับชีวิตที่เราไม่ได้กระทำแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นผลออกไปสู่อนาคตคือวันพรุ่งนี้อีก ก็จะปกครองชีวิตของเรา แบบคนมีสติ แล้วก็มีคุณธรรม ก็คงจะต้องยกพุทธพจน์ขึ้นมากล่าวคำตรงนี้ว่า ธัมโมรักขติธัมมจาริง ผู้มีสติรู้จักธรรมธรรมย่อมรักษา เห็นไหม คนรู้จักธรรมดีแล้ว ให้เกิดความรู้สึกตัว เมื่อเราได้ฟังและคิด ได้ ลักษณะสามประโยค คือหนึ่งได้ความรู้ที่แท้จริง สอง ได้เหตุผลที่แท้จริง ของคุณและโทษ แล้วก็ข้อที่สามได้แนวทางที่ดี คือทุกข์และสุข เราก็จะดำเนินชีวิตของเราถูกต้อง โดยที่เรียกว่าเหมือนคนตาดีเดินทาง กับคนที่ตาบอดเดินทาง นะ เราก็ลองนึกดูว่าคนตาดีกับตาตาบอดอะเดินอะมันมันคนตาดีก็ต้องเดินตรงทาง ไม่คดไปเคี้ยวมา เพราะมีจุดหมายในในสิ่งที่เรียกว่าเพ่งอยู่คือสายตา แต่คนที่ตาบอดก็จะเดินวกไปวนมา ไม่รู้ว่า จุดหมายอยู่ตรงไหน ก็เหมือนคนที่มีสติมีปัญญาปกครองชีวิตของตนเองอย่างเงี้ย เราก็จะกลายเป็นคนที่ตาดี หมายความว่ามีสติมีปัญญาดี อันนี้เราก็ต้องคงจะต้อง กราบนมัสการนอบน้อม ในพระเมตตาคุณ พระกรุณาคุณของพระพุทธองค์ หรือว่าเป็นกัลยาณีเป็นกัลยาณมิตรของเรา มิตรที่ดีก็คือ คุณธรรมพระพุทธองค์ เมื่อเรามีมิตรที่ดีแล้วเราก็ ใช้มิตรของเรานั้น เป็นที่ปรึกษาหารือ ข้อขอดใจความกับชีวิตนี้ เราก็จะได้มีกัลยาณธรรมขึ้นนะเป็นลักษณะแบบนั้น นี่เราก็คงจะเข้าใจแล้วว่าการฟื้นฟูกระแสจิตนั้น จะต้องอาศัยพระ ถ้าไม่ถ้าไม่มีพระ เราก็จะมีแต่ความโง่ หรือความเซ่อ หรือตามหลักภาษาธรรมท่านเรียกว่ามีแต่อวิชชาครอบงำคือนิสัยของโลกมีอยู่สามข้อ ที่ปกคลุมจิตของมนุษย์อยู่ ทำให้มนุษย์ผู้นั้นเป็นอวิชชา นี่เราจะต้องดูตัวเองแล้วล่ะนะ ว่านิสัยสามข้อนั้นมีความจำเป็นไหม ที่เราจะต้องเข้าไปเพ่งไปมอง ไปพิจารณาให้เข้าใจขึ้น ถ้าเรา เมินเฉยหรือเพิกเฉย ไม่สนใจ กับสิ่งที่เรียกว่านิสัยโลกสามข้อ เราก็คงจะ เป็นบุคคลที่เป็นอวิชชา หรืออาจจะเป็นคนโง่ เป็นเหยื่อของกรรม ถูกถูกทนทุกข์ทรมาน อยู่กับเรื่องของกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ในร่างของ มนุษย์บ้างสัตว์บ้าง เปรตบ้างอสุรกายบ้าง นั่นสำหรับคนที่ไม่รู้จักนิสัยโลก ที่ปกคลุมกระแสจิตเราอยู่ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราจะต้องจำให้ดีเลย เรียกฟังแล้วจำจำนำไปคิด คิดให้ถูกต้องให้ได้ประโยชน์ ให้ได้ข้อเท็จจริง แล้วเราก็จะ กลายเป็นคนที่เรียกว่าหนักเป็นเบาเบาเป็นหาย หรือว่าทุเลาขึ้น กับเรื่องราวทั้งสามประการ ก็คือ ข้อที่หนึ่ง นิสัยโลก นิสัยโลกนี่ก็คืออัตตา สิ่งใดที่เป็นตัวเป็นตน เขาก็เรียกว่านิสัยแล้วสัญชาตญาณแห่งการหวง อวัยวะที่สมบูรณ์ไหม เช่น ของพุทธบริษัทที่มีแต่พุทธองค์นั้น ต้องย่อส่วนให้ถูกหลัก อย่าทำอะไรตีตนเสมอด้วยพระพุทธองค์อาจจะไม่เคยก็ต้องฝึกขึ้น เคยนั่งสมาธิแบบขัดสมาธิมาก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เหมือนพระเหมือนแม่ชีญาติโยมที่เขาฝึกกันที่เนี่ย เรายกเว้นแต่พวกที่มีอวัยวะที่ไม่สมบูรณ์ เราก็จะอนุญาตให้ใช้อวัยวะได้ตามอัธยาศัย เพราะว่าไม่ไม่สามารถจะฝืนอวัยวะที่พิการได้หรือว่า มีอะไรผิดปกติได้เราก็อนุญาต แต่ถ้าดีแล้วเราก็ต้องพับเพียบทั้งหมด ข้อที่หนึ่งนะนิสัยโลก ก็คือกายมนุษย์และสัตว์ ข้อที่สอง อุปาทานความยึดมั่น ข้อที่สองนะอุปาทานความยึดมั่น ข้อที่สามอวิชชา ความไม่รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งที่ตนเองเข้าไปยึดถือในนิสัยและอุปาทาน สามข้อนี้แหละ ทำให้จิตของมนุษย์นั่นน่ะ ต้องวนเวียน เป็นตัวเป็นตนอยู่กับนิสัยของโลกเรียกว่าโลกิยะ ทบทวนนิดนึง บอกหัวข้อไปแล้วนี่ก็ต้องทบทวนกันนิดนึง เราจะได้ไปพิจารณาให้มันเป็นจังหวะจังหวะ หรือว่าพิจารณาให้มันเป็นแถวแถวไป เขาเรียกว่า ได้โจทย์ไปแล้วเราก็ต้องไปทำคือได้หัวข้อทำแล้วเอาไปคิด รายละเอียดของกาย รายละเอียดของอวิชชา หรือว่าอุปาทาน เราต้องเอาไปคิดแต่ในนิสัยของโลกบอกแล้วเมื่อคืนนี้ว่า ข้อที่หนึ่งนิสัยของโลกก็คือธาตุอายตนะ ปกคลุมจิตดวงนี้อยู่ เรียกว่าประชุมกันอยู่ เป็นกลุ่มเป็นก้อน มนุษย์เหล่านั้นมนุษย์คนนั้นมนุษย์พวกนั้น ไม่เข้าใจในนิสัยของกาย ก็ยึดถือกายขึ้น เรียกว่าเป็นอัสมิมานะ ถือกายเป็นตัวเป็นตน เพราะไม่เข้าใจในสิ่งที่กายประชุมอยู่ เป็นคณะอยู่ ไม่เข้าใจในกายที่เกิดขึ้นมา แปรปรวนไปก็คือตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่นี้พอเราเข้าใจถึงเรื่องนิสัยกายเราก็คงจะผ่อนคลายเรื่องความยึดถือขึ้นใช้กายแบบพอดีพอดีเขาเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาของการดำเนินกุศล เพราะว่า เรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าไม่เที่ยง ไม่รู้ว่า กายหรือนิสัยนี้ เราจะอยู่ไปสักเท่าไหร่ กี่วันกี่เดือนกี่ปี อนาคตไม่กำหนดถึงชะตา เรื่องของกายที่ล่วงลงไปเรียกว่าดับลงไปเราก็เห็นใช่ไหมว่า กายของบุคคลที่ดับลงไปนั้น มันดับมันตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ซึ่งเราเรียกกันว่าเด็กตายในท้อง และมันดับกันนอกครรภ์ ตั้งแต่หนึ่งวันเป็นต้นไป ก็มีโอกาสดับ มาทั้งเด็ก ที่เจริญเติบโต มาถึงเยาวชน มาถึงประชาชนคือโตขึ้นเต็มที่เรียกว่าประชาชน มาถึงชายฉกรรจ์ หรือว่าหญิงฉกรรจ์คือว่าหญิงชายที่สมบูรณ์ เราเรียกกันว่ายี่สิบห้าปีขึ้นไป ก็มีโอกาสดับ แล้วก็เลื่อยกันไปเรื่อยๆไปถึงคนชราโน่นเรียกว่าคนแก่ ก็มีโอกาสดับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการที่เรียกว่าดูนิสัยกายแห่งการอาศัยนั้น ต้องดูกันด้วยสัจจะ ดูกันด้วยความเป็นจริง ตามคำสอนขององค์พระศาสดาขึ้น จะได้เกิดเป็นความเข้าใจในในนิสัยของกาย เมื่อเราเข้าใจในนิสัยของกายเนี่ยเราก็คงคงไม่เอานิสัยของกาย ไปทำลายผู้อื่น เพื่อให้เกิดเป็นโทษแก่ชีวิตของตนเอง กายนี่ประกอบไปด้วยวาจาด้วยนะ พูดถึงกายก็หมายความว่า สันตติกับเรื่องวาจา แล้วก็สันตติไปถึงอินทรีย์ทั้งห้า คือตาหูจมูกลิ้น มันกระทบกันไปหมดที่เขาเรียกว่าสัมปยุตหรือสันตติสืบต่อกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจนิสัยกายอย่างนี้แล้วเนี่ย การปลูกฝังความเมตตาก็ง่ายขึ้น การกรุณาความสงสารในหมู่เพื่อนเกิดเพื่อนตายก็ง่ายขึ้น แม้กระทั่งการให้อภัย ไม่ถือโทษโกรธเคืองกับเรื่องของผู้อื่นที่ทำก็ง่ายขึ้น สำหรับคนที่เข้าใจนิสัยกาย เราก็ต้องคงจะต้องเอาไปคิด ให้มันเกิดความพิสดารคือพิสดารหมายว่าให้กว้างๆขึ้น ไม่ใช่คิดแบบวิปริต คิดวิปริตนี่ก็เรียกคิดไม่ได้ช่องได้ทาง คิดไม่เห็นความเป็นจริงนี่ก็เรียกคิดวิปริตหรือว่าคิดวิบัติ วิบัติก็คือคิดไม่ถูกคิดผิดอะไรประเภทอย่างเงี้ยเช่นอย่างเราเคยคิดผิดกันมาเนี่ย คิดถืออ่าคิดอ่าคิดถือเอากายของตนเองเป็นตัวเป็นตน ใครมาพูดใครมาว่าใครมาด่าใครมาเสียดสีก็โกรธเขาจะตายเลยหรือบางทีก็ไปทำร้ายคนหนึ่งก็บาดเจ็บล้มตาย แล้วจะถามว่าการยึดถือกายนั้นน่ะมีความเมตตาไหม มีความกรุณาไหมให้อภัยเขาไหม ไม่มีเลย สำหรับคนที่ยึดถือนิสัยของกายนิสัยของวาจาด้วย เป็นลักษณะแบบนั้นเราก็คงจะต้องไปคิดกันอีกงวดหนึ่ง ในขณะที่เรานั่งสมาธิ ค้นคว้าหาเหตุผลอยู่ ก็เอาเรื่องนี้เข้าไปคิด ไม่ใช่ฟังสำเร็จนะ ไม่ใช่ฟังตรงนี้แล้วสำเร็จตรงนี้ แต่ฟังเพื่อให้รู้จักข้อขอดใจความ ที่พุทธพจน์หรือพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ นะ เมื่อเราฟัง ฟังแล้วก็จำ ที่จำก็คือสัญญา มีสัญญาหมายจำ การฟังเป็นนาม การจำก็เป็นนาม การจำแนกก็คือรูป เราก็คงจะเข้าใจว่าเออต่อไปนี้นะเราคงจะต้องเปลี่ยนนิสัยกายของเราใหม่แล้วละ ถ้าขืนไปยึดไปถือกายเกินตัวเกินตน มันก็เป็นอันตรายแก่จิตตรงนี้ คือ ต้องไปชดใช้กรรมครับ ก็พูดถึงเรื่องอย่างนี้นะ ก็ คงจะมีเรื่อง ให้คิดสำหรับเปรียบเทียบ คือวันนี้เกิดขึ้นครับเรียกว่าเป็นเรื่องสดๆร้อนๆและเรื่องนี้มาจากนครศรีธรรมราช โดยที่ยังมีโยมผู้หญิงคนหนึ่งวันนี้กลับไปแล้ว ก่อนที่จะกลับไปนี่ก็เล่าถึงเรื่อง ที่ไม่เข้าใจ ในวงจรชีวิต ก็คือเรื่องของกรรม ก็เล่าให้ฟังขึ้นเรื่องของการทำบาป คือทำบาปเป็นอาจิน ก็คือได้ไปฆ่าสัตว์ เพราะแกเองแกอยู่ป่า ของคนผัวเมียเนี่ยอยู่ป่าหากินอยู่กับสัตว์ สัตว์ทุกชนิดที่อยู่ในป่าแกฆ่าหมด เจอตรงไหนฆ่าตรงนั้น อาศัยที่ว่าของคนตายายเนี่ยมีคนมีบุญ คือยังมีบุญแค่เข้าไปทักท้วง ก็ไปเห็นชะนีตัวหนึ่ง อ่าไม่ใช่ชะนีไปเห็นลิงตัวหนึ่ง กำลังที่จะฆ่าลิงตัวนั้นน่ะ ลิงมันยกมือขึ้นคือยกขาสองขาขึ้น หมายความว่าขอร้องว่าอย่าทำร้ายฉันเลย ฉันกลัวแล้ว ของคนผัวเมียนี่ก็หยุดเลย หยุดฆ่าลิงตัวนั้นนึกสะดุ้งกลัวต่อบาป ถ้าใครมาฆ่าเราบ้างเราคงจะขอร้องแบบนี้ คือในสัญชาตญาณลิงไม่ใช่พูดได้แต่อาศัยกิริยาดูก็รู้แล้วลิงขอชีวิต แกก็มาเล่าให้ฟังวันนี้ บอกโยม โยมก็มีบุญนะเนี่ย ที่มาถึงวัดเจริญธรรมเพราะว่าวัดเจริญธรรมเนี่ยเป็นวัดคลี่คลายกรรมอยู่แล้วคลี่คลายกรรมให้คนเรารู้จักกรรมแห่งความเป็นทุกข์ แล้วก็ให้หนีกรรมของความเป็นทุกข์เหล่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่โยมทำเนี่ยนะเขาเรียกว่าโยมทำกรรมเรียงรายไว้แก่แก่ชีวิตในอนาคตต่อไปถ้าโยมไม่เลิกละ ดีว่าบุญเนี่ยหรือบารมีเนี่ยเข้าไปช่วย ทำให้เกิดเป็นสติขึ้น ก็ทำให้โยมนั้นหยุดสร้างบาป ทั้งสองคนผัวเมีย โยมรู้ไหมว่าสัตว์ต่างๆที่โยมได้ประหารน่ะ มันเป็นวิญญาณหรือเป็นร่างที่รอคอยโยมอยู่ วันหนึ่งวันใดถ้าโยมตายไปแล้วเนี่ยโยมต้องไปใช้กับชีวิตของสังขารกรรมและก็วิญญาณกรรมเหล่านั้นทุกชนิด โดยที่เรียกว่า ใครทำ ใครต้องรับกรรมอันนั้น พูดอย่างนี้ก็โหก็ยิ่งกลัวใหญ่เลย โยมฆ่าลิง ฆ่าสัตว์ทุกชนิดที่อยู่ในป่า เป็นอาหารของโยม นั่นแหละ เท่ากับโยมแบบ สันสติกับเรื่องของรูปกายกรรมไปแล้วแล้วก็วิญญาณกรรมอันนั้นด้วยโยมจะต้องไปใช้ แต่อาศัยที่โยมมีบุญบารมีได้มาพบ แล้วก็ได้สะดุ้งกลัวต่อบาปที่ทำขึ้น ต่อไปนี้ โยมกลับไปบ้านไปบอกสามีของโยมได้เลยว่าให้มันทำบุญตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระ เพื่อจะได้อโหสิกรรม อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของโยมอย่างที่บอกว่าเจ็บป่วยไข้เนี่ยนั่นคือบทของกรรมเตือน ว่าเราเริ่มมีทุกข์แล้ว และต่อไปจะต้องไปมีสังขารกรรมเหล่านั้นด้วย แกก็กราบลา เรื่องนี้ไป แล้วก็คงจะไปเล่าเรื่องนี้ให้แก่ สามีที่บ้านเห็นไหมว่า คนที่ไม่รู้จักนิสัยกายจะเป็นยังไง มีความเมตตาไหม มีกรุณาไหม ให้อภัยไหมไม่มีเลย เพราะว่าคนนั้นไม่รู้จักนิสัยกายอย่างที่พระพุทธเจ้าบอกแล้ว ฉะนั้นต่อไปนี้เราทุกคนนะ ซึ่งมีนิสัยกายกันอยู่ จะต้องแก้ไขและก็ปรับ รู้จักนิสัยกายที่ข่มขู่และก็ทำร้ายผู้อื่นมันเป็นเรื่อง กายกรรมที่ทับถมแก่จิตดู เพราะจิตเราไม่เพ่งไม่พิจารณาไม่เข้าใจ สาเหตุคือ ไม่สนใจในอรรถกถาธรรมพระพุทธองค์นั่นเองเพราะฉะนั้นเรานั่งกันอยู่ตรงนี้ฟังธรรมฟังคำบรรยาย เป็นหัวข้อเล็กๆน้อยๆเพื่อเสริมสร้างข้อคิด ในการพิจารณาเราก็คงจะนำสิ่งนี้ไปคิด ไปพิจารณาให้รอบคอบเพื่อประกอบชีวิตของตนให้เป็นสาระหรือเป็นประโยชน์ อย่าให้ชีวิตของเรานั้นมีแต่โทษในการใช้กายในข้อที่หนึ่งนะนี่ก็นิสัยโลกนะ คนที่ตกเป็นเหยื่อของโลกก็เป็นเพราะความไม่รู้ความไม่เข้าใจ แต่นี่เราเป็นคนที่รู้แล้วก็คงจะเบาขึ้นนิดนึง เออต่อไปนี้เราต้องทำใหม่แล้วละ เราต้องปรับปรุงนิสัยกายของเราใหม่นะไม่งั้นเราก็ต้องตกเป็นทาสของกรรมชดใช้กรรมการที่จะเกิดเป็นมนุษย์ได้ฟังธรรมได้ มาเอ่ยชื่อ หรือว่าได้มาสวดมนต์ไหว้พระนี่เป็นของยาก เราดูที่ มนุษย์บางประเภทที่ไม่ ที่ไม่รู้จักนิสัยนิสัยตนเองแม้แต่พระพุทธเจ้าวันหนึ่งก็ไม่เคยปรารภ หายใจเข้าหายใจออกครั้งหนึ่งก็ไม่เคยมีพุทโธนะ ทีนี้เราเป็นคนที่รู้และเข้าใจอย่างนี้ก็คงจะ อย่างที่บอกตะกี้เนี่ย จิตเตสังคลีเขสุปฏิปาติกังขาชีวิตนี้หาสุขได้ แต่เข้าใจในชีวิตเท่านั้นข้อข้อที่หนึ่งเรื่องกายนะพอเป็นคร่าวๆเป็นปฏิปทาแห่งการดำเนินการพิจารณา รายละเอียดนั้นเราคงจะต้องไปค้นคว้าแล้วก็หากันเองด้วยปัจจตังคือรู้จัก เมื่อคืนนี้ประชุมกายใช่ไหม ประชุมกายบอกถึงเรื่อง เรื่องกรรมฐานกาย วันนี้ก็มาบอกนิสัย บอกนิสัยกาย ต่อไปข้อที่สอง อวิชชา ความไม่รู้ เป็นนิสัยข้อหนึ่งที่อยู่ในโลก ใครที่เกิดมาตรงนี้ ไม่ใช่ตรัสรู้กันมา ไม่ใช่เป็นผู้รู้กันมา แต่เรามาในฐานะไม่รู้ เช่นไม่รู้ว่าตนเองมาจากไหน เป็นอะไรขึ้นมาจึงมาเกิดเป็นมนุษย์ ไม่รู้ว่าอะไรทำให้เราโกรธ อะไรทำให้เราอยาก อะไรทำให้เราหลง อะไรทำให้เราต้องโศกต้องเศร้า ต้องเสียใจ คับแค้นใจน้อยใจ อาฆาตพยาบาทจองเวรอิจฉาริษยา ทำร้ายข่มขู่สารพัด อวิชชาข้อนี้ไม่มีใครรู้มาก่อนเลย แม้แต่พระพุทธองค์ซึ่งทรงอุบัติขึ้นมาในโลก ขณะที่ยังไม่ได้บรรพชาอุปสมบท และยังไม่ได้ตรัสรู้ก็ไม่รู้สิ่งนี้เหมือนกัน นี่เนี่ยนิสัยข้อที่สองที่ปกคลุมมนุษย์และสัตว์อยู่ ทำให้เกิดเป็นลักษณะหลงงมงายกับเรื่องของอารมณ์ตัวนั้น ที่ทำที่มันมาสิงสู่ในวิญญาณแห่งการสื่อสารและการใช้ เช่น ตาเห็นรูปพอใจไม่พอใจ ก็เกิดขึ้นกับความรู้สึกของจิตอยู่ บางทีก็เครียดแค้น กับเรื่องของรูปที่ปรากฏ บางทีก็หลงไหลใฝ่ฝันกับรูปที่ปรากฏ บางครั้งต้องโศกต้องเศร้าไปกับรูปที่ปรากฏ บางครั้งก็น้อยใจคับแค้นใจกับในรูปที่ปรากฏ นี่แหละอวิชชา เป็นนิสัยที่ปกคลุมโลกอ่าโลกอยู่เขาเรียกว่า อ่าปกคลุมมนุษย์และสัตว์ นี่นิสัยที่สอง แต่นี้แยกเราก็ไปคงจะต้องไปแยกแยะเรื่องเรื่องอวิชชาตัวนี้ ที่มันซ่อนเร้นอยู่กับอยู่กับจิตของเราคืออารมณ์เราก็คงจะเข้าเข้าใจแล้วว่าอ๋อนิสัยข้อที่สองของเราก็มี ไม่ใช่ใบดี หรือเมื่อเข้าใจแล้วต่อไปเราก็คงจะต้องหาวิชา คือความรู้หรือปัญญาให้เกิดเป็นความเข้าใจ หาที่ไหนก็คงจะต้องมาหาจากคำสอนขององค์พระศาสดาเรา เพราะท่านเป็นเรียกว่าอะไร ท่านเป็นโลกวิทูคือเป็นผู้รู้แจ้งโลก รู้แจ้งในลักษณะของสังขารขันธ์ห้าวิญญาณอายตนะ แม้กระทั่งโลภโกรธหลง แม้กระทั่งอริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคพระเจ้าก็ทรงรู้ แม้กระทั่งการเกิดของมนุษย์และสัตว์ พระองค์ก็ทรงรู้ คงจะต้องไปหากันที่อื่นไม่ได้ นอกจาก สถานที่ ที่เราเคารพและบูชาก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระสงฆ์ในที่นี้หมายว่าพระสังโฆโพธิญาณคือแนวทางที่พระองค์ทรงกล่าวไว้ว่าทางนั้นทางนั้นคือโลกทางนี้คือธรรมมันก็เรียกว่าสังโฆโพธิญาณไม่ใช่พระสงฆ์นะ พระสงฆ์นี้ก็คือตัวแทนแห่งองค์พระควา เหมือนอย่างผู้บรรยายอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นตัวแทนที่มีความรู้เล็กความรู้น้อยเนี่ยมาบรรยายให้ฟังถึงเรื่องแต่ไม่ใช่เป็นผู้ตรัสรู้ เป็นผู้รู้แจ้ง ตามหลักเขาเรียกว่ายังเป็นพระเสขะ คือยังต้องศึกษาเรื่องราวเหล่านี้อยู่แต่นี้เราในฐานะที่เรามาเป็นสุขาสังคสะกันคือสามัคคีกันปลองดองกันเป็นหมู่เป็นเป็นคณะกัน เราก็ เอื้อเฟื้อช่วยเหลือเผื่อแผ่เรื่องราวของหัวข้อเรียกว่าข้อคิดข้อธรรมนั่นเราเห็นไหมอวิชชาพายคนเรา หายนะไปขนาดไหนอย่างที่บอกแล้วหัวข้อต่างๆอันนี้พอเราเข้าใจถึง อวิชชาที่ปกคลุมหรือว่าอวิชชาที่เป็นนิสัยอยู่ในจิตสมควรจะแก้ไขไหม สมควรที่จะให้รู้แจ้งในนิสัยและนิสัยเหล่านั้นไหม หรือไม่ต้อง ปล่อยให้มันเป็นตามแล้วเรียกยถากรรม มายังไงไปอย่างนั้น ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นคงจะเป็นสามัญชนคนธรรมดา คงไม่มีโอกาสมานั่งสมาธิเดินจงกรมหรือฟังธรรมอย่างนี้ ถ้าเรานั้นไม่มีความศรัทธาภาษาทะในคำสอนพระพุทธองค์ เราก็คงจะไม่มากันตรงนี้ เราคงจะไม่ปล่อยชีวิตของเราให้เป็นประเภทที่เรียกว่า และเหเล่ร่อน ไปตามยถากรรม ต่อไปนี้ก็คงจะต้อง คัดเลือกเรื่องราวต่างๆให้สมดุลกับสภาวะความเป็นจริงของชีวิตตัดไม่ได้ทำยังไง ทนเข้าไว้ถอยห่างไป อย่างที่พระเจ้าท่านบอกว่าอะไรที่มันเกิดที่ใจดับที่ใจก็ใช้ได้นะ ถึงจะไม่ตัดเป็นสมุจเฉทก็ใช้ได้ เพราะว่ามันเกิดที่ใจดับที่ใจก็ไม่มีกรรมต่อใคร แต่มันเป็นอกุศลอกุศลจิตเท่านั้นเองคือจิตไม่ดี แต่ไม่มีกรรม แต่มันเป็นอกุศลจิต คือทำให้จิตเราเศร้าหมอง สี่ทุ่มนะ คงเหลือเวลาอีก อีกชั่วโมงหนึ่งคงจะได้คุยอะไรกันอีกนิดนึง นะเหลืออีกข้อหนึ่งใช่ไหมวันนี้คงจะไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นเหมือนอย่างวันนั้นคือพูดบ้างไม่พูดบ้างพูดข้อสองข้อแล้วหายเงียบไป นะคงไม่ เพื่อจะได้ให้เกิดได้เลยว่า หัวข้อวันนี้ก็ให้จบ เป็นวรรคๆเป็นตอนๆเพื่อจะได้ไม่ไม่เกิดเป็นลักษณะ สิ่งที่สืบสืบเรื่องต่อไป แต่ว่ามีสามข้อบอกข้อเนี้ยเหลืออีกสองข้อไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้กังขานี่ข้อที่สองนะอวิชชา ที่เป็นนิสัยปกคลุมมนุษย์และสัตว์ แตกต่างกันไหมนิสัย อวิชชาระหว่างมนุษย์และสัตว์ไม่แตกต่างกันเลยรูป เป็นเรื่องการแสดงเท่านั้น มนุษย์ มีภาวะ ที่สามารถแยกแยะกาลเวลาและสถานที่และอารมณ์ได้ ส่วนรูปของสัตว์ ไม่สามารถแยกแยะอารมณ์ สถานที่หรือเวลาได้ เอาเราก็ได้เปรียบกว่าสัตว์เยอะเลย แต่นิสัยลึกๆมนุษย์และสัตว์คล้ายคลึงกัน เพียงแต่ว่าอีกคนอีกอีกอีกซีกหนึ่งไม่รู้แต่อีกซีกหนึ่งรู้ และรู้แล้วขืนทำดู อ่าอย่างเช่น มนุษย์โกรธกันอย่างเงี้ยทำไง เราก็เคยโกรธกันใช่ไหม ว่ากันที่ ด่ากันที่ เผลอๆนี่ตีกันเลย มีมีดมีไม้แทงกันตายอีกฟันกันเลือดแดงหรือบางทีก็ตายไปเลยข้างหนึ่งข้างหนึ่งตายทั้งคู่ไปเลย นี่นี่นี่คือตัวโกรธ ที่เป็นนิสัยโลกปกคลุมจิต และส่วน หลังจากเราโกรธเราทำร้ายกันแล้วรำลึกได้โอ้โหเราไม่น่าทำเลยเนี่ย เขาเรียกว่าสำนึกผิด นะ เอาละนี้เรามาดูอีกซีกหนึ่ง สัตว์ ดูสัตว์ใกล้ๆก็ได้อย่างสุนัขในวัดเนี่ยมันกัดกันเกลี้ยวเลย ที่มันกัดกันเพราะมันโกรธมันเคืองกันมันถึงกัดกัน กัดแล้วก็แล้วไปบาดเจ็บไปตามๆกันเลยแล้วก็มากัดกันใหม่ ไม่มีคำว่าเลิกละ นี่อวิชชาที่มันซ่อนเร้นอยู่ในกระแสจิตของของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายมันคล้ายคลึงกันเพียงแต่ว่าอีกซีกหนึ่งรู้อีกซีกหนึ่งไม่รู้ ตอนนี้เราก็เป็นฝ่ายรู้ใช่ไหมโอ้เราก็ได้เปรียบ ไม่เอาแล้วต่อไปนี้เราไม่โกรธเราไม่ทำร้ายใคร ทำร้ายทำไม ก็บาดเจ็บแล้วก็มีเวทนา ไม่เอาแล้วไม่ตบไม่ตีไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่ข่มเหงรังแกกันแล้ว มันก็เกิดเป็นความเมตตาขึ้นและไม่ทำต่อ นี่คือมนุษย์ที่สามารถพัฒนาสิ่งที่ไม่รู้ให้รู้ได้ เราก็คงจะต้องไป ไปคิดขั้นตอนของอวิชชากันให้ดีๆนะ วัดนี้เป็นอ่าอ่าอ่าวัดนี้เป็นวัดคลี่คลายกรรม สอนให้คนรู้จักกรรมแล้วก็สอนให้คนรู้จักหนีกรรม เราไม่มีอะไร